เนี่ยนั่งมาจะ2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย
หิวข้าวเลยครับ
ครับร้านคุณไม่มีอะไรมากินเลยเหรอครับ
มีครับ
เอางี้
ครับ
เรียกน้องๆมาน้องๆ
สั่งอาหารได้ป่ะ
ได้ครับ
สั่งได้ไหม โอ้โหน้องมาเยอะ
เอ้ ยมาได้ไงเนี่ย
ทำไมน้องมาเยอะจัง
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยว
ร้านแค่นี้ขนมาได้ขนาด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี้
โอ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
โอ้โห
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว
เอ้ยโอ้โห
โอ้โหอะไรอะไรอะไร
โอ้โหมีเซอร์ไพรส์
ขยับมาอีกลูกขยับมาอีก
โอ้โห
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
เออ
ครับ พอสไม่น่าตายเลย พอส ไม่ว่า ยังไงเราก็ยังรักคุณไม่รู้เรื่องใช่ไหมนี่งงใช่ไหม
งงไม่รู้
แฟนคลับเขาอยากมาให้กำลังใจคุณหลังจากที่คุณไม่สบายเนี่ย
อ๋
มา
เขา
อ
เป็นกำลังใจให้
ว่า เขาเป็นกำลังใจครั้งนี้
ขอให้ไปสู่สุคติ
ไม่ใช่
ขอให้มีความสุข
อ๋อ
มาไปสู่การมีความสุข
ครับผม
มีความสุข
เอาอย่างนี้เพื่อให้น้องๆทุกคนสบายใจว่าคุณพอสรันเนี่ยกลับมาสมบูรณ์หรือยัง
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์ได้มีออกแบบทดสอบมาให้คุณ
ครับ ครับ
ฮะ
เพื่อให้คุณได้
อุปกรณ์นี้นะครับราคาร่วม 350,000 บาทคุณสัญญาสนิทกับทางเจ้าหน้าที่เหลือเท่าไหร่
ครับ ลดเหลือ99
ไหนครับอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทำการทดสอบใช่ไหมทีมงานหยุด
เดี๋ยว
หยุด พอสมควรพอสมควร แฟนคลับเขาชอบเรามากเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าคุณพอส
ครับ
ครับ
เริ่มจากอันนี้ก่อนครับคุณพอสครับ
ครับ
หัวคุณฟาดหมวกกันน็อกแตก
ครับ
ระบบความจำยังดีอยู่หรือไม่คุณจำน้องๆแฟนคลับพวกนี้ได้ไหม
จำได้ครับ
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้
ไหนครับ
เนี่ยนี่ชี้เนี่ยคนนี้คนนี้
คนไหนคนไหนคนไหน
คนนี้เนี่ย ก่อนนะ
คนนี้มีลูกชื่อข้าวทิพย์นี่
ตัวเขาชื่อ
นั่นสิ
<laughs>
คนนี้ชื่อที่รักครับเพราะว่าทุก ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ
จำได้จริงป่ะเนี่ย
จำที่รักครับทุกคนเป็นที่รักของผมเสมอ
ที่รักหรือที่ชอบที่ชอบ
ผมจำได้นี่แกล้งชื่อโบ
ชื่อ คนนี้
จำได้
ชื่อ
เวลาไปกินข้าวเนี่ยมันต้องมีจานใช่ไหมมันต้องมีแก้วด้วย
เขาชื่อ
อ่ะเอา
โอเคอยากดูว่าเขากลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมหรือยังไหมสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้คุณทดสอบนะครับอันนี้ไปทีมงานไปหาข้อมูลมาเลยนะเป็นการทดสอบการรักษาสมดุลของร่างกายวางไว้ครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้สมมติยืนบนพื้นปกติ
ครับ
หมุนคออย่างนี้ได้ไหมหมุนคอรอบตัวอย่างนี้
อ้าวได้สิครับ
ทำสิครับ หนึ่งรอบพอ อ่ะหลับตา หมุนตอนนี้จะหูจะทำให้เรา
อุ้ยมันจะเอียงนี้
พอเราเอียงปั๊บเราจะรู้เลยว่าเราตัวเราเอียงไม่เอียงด้วยระบบของอันนี้
อ๋อ
แต่ตอนคุณยืนบนพื้นเงี้ยการทรงตัวจะไม่เกิดมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรคุณไปยืนบนถัง
ทำไมผมต้องไปยืน
ก็ทดสอบนี่ไง
ตกลงจะทดสอบผมหรือทดสอบ
เดี๋ยวทำให้น้องดูก่อน
อ๋อ
พร้อมไหมครับ
ครับ
คราวนี้คุณหมุนคอแบบที่คุณทำเมื่อตอนยืนเมื่อกี้สักรอบหนึ่งเอารอบเดียวพอ อย่าตกอย่าตกอย่าตก
เฮ้ย
ยากกว่าเดิมเยอะ
มันยากพี่
คุณพอสครับเชิญลองดูซิครับ
ครับ
เฮ้ยมันยากพี่
หนึ่งรอบ
ไม่ได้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 
ไม่ได้อะ คือเดี๋ยวในข้อมูลมันบอกว่าไงรู้ป่ะถ้าหมุนได้5รอบเนี่ยการควบคุมร่างกายคุณเนี่ยประมาณคนอายุ20
อ่า
4รอบเนี่ยเหมือนคนอายุ30 3รอบ3 รอบ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมหมุนอีกทีแล้วกัน
3รอบคนอายุ40 2รอบคนอายุ50และ1รอบเนี่ยประมาณคนอายุ60ซึ่งจะแน่นอนพออายุมากมันก็การควบคุมอันนี้จะยาก
นี่60แล้วเหรอเนี่ย
โอ๊ยไม่ได้ต้องรออีกทีนึง
ลองอีกทีนี้ลองอีกทีพร้อม หมุน เขาใช้หมุนแล้ว2แล้วครับ เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
เดี๋ยว
โอ๊ยเบาเลย
เฮ้ยทำไมมันเร็วได้วะ
เฮ้ยเก่ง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 นี่แสดงว่าการควบคุม
โอเคโย
การทรงตัวดีอยู่ครับยังดี
ครับ
อ่
อยู่
ผม
า
มีการทดสอบหนึ่งครับ
อะไรอีกอะ
อันนี้เป็นเกมให้สู้กับพี่ลิง ขออาสา2คนครับอาสาสมัครจากน้องๆผมให้คุณเลือกติดหน้าพี่ลิงหรือพี่พอสก็ได้
ครับ
จนกว่าผมจะจับเวลาสัก30 วิคุณจะติดใครก็ได้จนกว่าคุณจะพอใจ ติดตรงไหนก็ได้หน้านะหน้านะหน้าสองคนอยู่นิ่งๆนะ
เฉพาะหน้า
1 2เริ่ม การทดสอบความนิยมเนี่ยน้องๆยังคงชอบพี่พอสมากกว่าพี่ลิง แต่เกมของผมไม่ได้แข่งกันว่าใครจะเยอะกว่า ผมจะให้เวลา15 วิเช่นเดียวกันเอาออกโดยมืออยู่กับที่เดิมใช้กันขยับหน้าเท่านั้น พร้อม 1 2 เริ่ม ทำไงก็ได้ห้ามสะบัดห้ามสะบัดหน้าเท่านั้น หน้าเท่านั้นเร็ว 5 4 3 2 1หยุด หยุดโอ้โหสูสีสูสีมองกันคุณว่าใครชนะ เฮ้ยคุณว่าใครชนะ
ผม
พอดว่าใครชนะ
ผม
ต่างคนต่างไม่เห็นหน้าตัวเอง เฮ้ยมันสูสีมากครับ ของพี่ลิงนะ1 2 3 4ของพี่พอสนะครับ1 2 3 4
เฮ้ย
เท่ากันนะแต่กติกานี้เป็นกติกาของผมนะครับผม
ติดเยอะกว่า
ครับ
เป็นผู้ดำเนินการใช่ไหมฮะถ้าเท่ากันให้ถือว่าพอสแพ้ โอเคนะ
ไอ้ขี้แพ้
แฟนคลับครับ ถ้าคุณเลือกเจตนารมณ์ให้พอสทำอะไรก็ได้ หนึ่งอย่างเดี๋ยวนี้ตรงนี้ปรึกษาเร็วอะไรที่ยังไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนเร็วตอนนี้บังคับได้พูดว่า
ถอดเสื้อ
โอ้โห ไม่ค่อยหื่นเลย ดูไม่ค่อยหื่น
เดี๋ยวเฮ้ย ไอถอดเสื้อเป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็ต้องถอดเสื้อแต่ชอบหน้าน้องตอนให้ทำอะไรครับน้อง
ถอดเสื้อ
เหมือนจะข่มขืนอะ ผมได้ยินว่าคุณมีความลับอะไรบางอย่างที่ปกปิดไว้
นอก
ผมอยากรู้มาก
พอสเป็นเกลื่อนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ถอดออกมา
โอ้โห
ถอดออกมา
โอ้โหพุงใหญ่มาก
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ย ไม่รู้ใครเป็นใครเว้ย
มันอายตรงพุงนี่แหละ
พร้อม
1
หนึ่งสอง
2 3
เฮ้ย อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง
จริงๆ เดี๋ยว
เดี๋ยว ตอนเดี๋ยวหยุดไม่ใช่ขี้หมาไปเขี่ยทำไม ไอ้นี่
ฮะ
เอาไม้มาจิ้ม เดี๋ยว ไม่ใช่
เฮ้ย
ขแมวไว้ขแมวไว้
เฮ้ยสวยมากเลย
พอด นายไปญี่ปุ่นมาเหรอ นาย
อ๋อนี่
ตอนนี้มันอายบุญ
รอย นี่รอย
นี่รอยเจาะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาพอแล้ว รอยสักนี่ผมเพิ่งรู้ว่าพอสมีนะเนี่ย
แล้วฮะ
ทำไมคนไม่ค่อยไม่รู้ว่าเราสัก
ไม่เคยรู้เลย
ไม่ค่อยรู้เพราะว่า ไม่ค่อยได้แบบโชว์อะไรเท่าไหร่
คือไม่ได้ออกสื่อหรือว่าในละครอะไรมีเห็นไหม
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่เห็นไม่เห็น ถ่ายแต่ข้างหน้า
คุณบอกผมเองว่าคุณกลัวเข็มไม่ให้ไปฉีดหน้าจำได้ไหมที่บอก
แล้วไงแล้วมันไปสักไงอ่ะ
คุณบอกว่า แล้วมันมาได้ยังไง
อันนี้
เดี๋ยวขอทิชชู่ซับหน้าพระเอกเราหน่อยฮะขมแมวจนเหงื่อแตก โหยายคนนี้ทำหน้าเหมือนเป็นนางเอกเลยอะ
สักไม่เห็นหน้าเปล่าเมื่อกี้เห็นหน้าไหม
ฟีลลิ่งได้คนนี้เล่นละครได้
พอได้ feeling ได้
เล่นละครได้
ไป
เล่ามายังไงยังไงคุณกลัวเข็ม
ฮะ
แล้วทำไมถึง
ครับ
แน่ๆคุณกลัวเข็มคุณไม่ชอบการจิ้มจิ้ม
มี
ใช่
แล้วไอ้นี่จิ้มกันแบบเป็นพันเป็นหมื่นเลยนะ
อันนี้เป็นจิ้มผิวๆไง
เจ็บมึงอะแหละ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เลือดอาบเลย
เจ็บเจ็บมากใช่เจ็บมาก
ทำไมยอมอ่ะเพื่อความเท่
ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
อันนี้ตั้งแต่ประมาณ15 16ขอป๊า
ป้าครับ
แต่ป๊าให้แต่
ไหนแกพูดว่าไงอยากรู้
ป๊าอยากสักอะขอไปสักได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ป๊าบอกว่าไปขอแม่
ป๊าโคตรผลักภาระเลย
ป้าเข้าใจ แล้วไปขอแม่แล้วแม่ว่า
ไปขอแม่สิโอ้ขออยู่นานนะครับอาทิตย์หนึ่งอะ
แล้วแม่บอกว่า
อ๋อนิดนึงเนี่ยแค่นี้เองแค่นี้เองแค่นี้เอง พอไปถึงร้านปุ๊บ แม่มันเล็กไปก็เลยเอามาเต็มๆเลยพอมาถึง
นี่คือมังกรจากหัวอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่คือตอนอายุ 15เหรอ
ใช่ใช่ฮะนานแล้ว
ตัวมันลงไปถึงไหนอะ
<laughs> มาแล้วนะไม่ใช่
มัน อ้อมกลับขึ้นมาไหม มันอ้อม
มันลง
หางมัน อ้อมกลับขึ้นมาไหม
ขึ้น
หางมันกลับขึ้นมาหรือมันกลับเข้าไปในรู ไงคือมันเข้าไปใน
เข้าถ้ำมังกรเข้าถ้ำ
ตอนเราทำ
อ๋อที่เราเห็นนี่มันโผล่มาจากรู
อ๋อ
ไอ้ยา
แล้วแต่เหรออันนี้ให้เขาเป็นเรื่องของเขาไหม
ก็อยากรู้ไงมันจบยังไงอ่ะ
อ๋อแค่นี้แค่นี้ฮะแค่นี้ใช่
อ๋อมันมีแค่เอวแค่เอวโอเค
ชอบแล้วชอบ
ครับ
ตกลงวันนี้เราสรุปได้ว่าคุณพอสเป็นคนที่ค่อนข้างเกือบจะปกติทำงานได้สบายแล้ว
ครับผม
อ่า
ดีใจด้วยนะแฟนคลับนะติดตามผลงานของพอสต่อไปนะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
มีอะไรที่ยังแบบอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ
เป้าหมายในชีวิตที่คิดไว้อย่างแรกของพอดคือทำให้ครอบครัวสบายมีความสุข
พ่อแม่ได้พักผ่อนได้มีชีวิต
ถูกต้องได้พักผ่อนฮะแค่นั้นเองแต่ว่าณตอนนี้ก็
สบาย
ทำไปเรื่อยๆแล้วกันณตอนนี้ทำ
ถือว่าเราได้เป้านั้นแล้วแล้วเราจะรักษามันไว้
ถูกต้องฮะแล้วก็อีกเป้าหนึ่งที่คิดไว้คือ
ครับ
อายุ32ไม่มีหนี้โอเคแล้วไม่คิด
เป็นวิธีคิดที่ดีในมุมมองที่ว่าถ้าตั้งเป้าสูงเกินไปคุณจะไปแบบชีวิตที่ไม่มีความสุขไง
ใช่
ต้องไปทำต้องไปทำต้องไปทำแล้วมันกลายเป็นว่า
เราตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรมาทำ
ไปแบบมีความสุข คือ
พิธีกร
ไอ้นี่ก็ห่วงตัวเอง
<laughs> ทำไมครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนอื่นเรื่องตัวเองมันกลั
ทำไมครับ
วงานมันน้อยลง อะไรอย่างเงี้ย
คุณอย่าเป็นไม่ดีหรอก
ครับ
เชื่อผม
ครับ
คุณเป็นพระเอกดี
ครับ
เชื่อผม
ผมว่าจะดีไม่ดีเนี่ยต้องเป็นแบบที่คุณพ่อบอก
ครับ
พ่อคุณอ่ะบอกว่าขอให้เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้
อืม
เอาอันดับหนึ่งให้ได้ก่อนตอนนี้ไปในทิศทางที่ดีแล้ว
ผมว่าก็เป็น
ครับ
ครับ
ได้แหละแล้วก็เป็นแบบที่พ่อบอกเป็นดีเป็นคนดี
เป็นคนดีคิดดีทำดี
เป็นคนดี
คิดดีไว้
แค่นี้จบ
ติดล้อเล็กที่มอเตอร์ไซค์ ชีวิตจะมีความสุข
อ้าวขอบคุณ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณพระเอกของเราครับพอสรัน
ขอบคุณ
และที่ต้องขอบคุณมากเป็นพิเศษ พ่อของพอสรัน
เรียนเสียงหนังจีนถวายบังคมฝ่าบาทถวายบังคมไทเฮาไปคะ มีอะไรลุกขึ้นได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้นะคะ งั้นหนูกัดคำโตๆเลยนะคะเอาเลยเอาเลยเอาเลยกินเลยจ้ะกินเลยกินเลย อร่อยจริงๆกับคุณยาย